เฮ้ย อย่าตกใจ อย่าเอ๋ออย่าเหวออย่ามึนอย่าอึนในดงตีนนี่ ระดับทรงเจ้าพ่อจะบอกให้รู้ว่าเขาพกอะไร เขาทำอะไรทำไมเขามันดีดกักเอ้ยทำไมอาการเขามันออกเฮ้ยทำไมเขาอยู่ไม่นิ่งเอ้ยทำไมอาการมันอยากจะวิ่งวุ๊บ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 ตลอดเวลานี่ระดับทรงเจ้าพ่อดูด้วยในกระเป๋านี่พกอะไร สังเกตสังเกต อ่ะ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  หมากพลูมีปูนพอโบกไอ้ซ่า เป็นไงระดับไหนคิดเอานี่หมากพลูนี่มีปูนพร้อมโบก เคี้ยวอย่างเดียวไม่ต้องไปสูบไม่ต้องไปต้มแค่เคี้ยวนี่ก็พร้อมจะวิ่งได้ <laughs> ทำงานกันทั้งวันนะเนี่ยเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูนี่ทำงานทั้งวันนะดีกากปากแดงอยู่งั้นนะอ๋อเป็นไงนี่เป็นไงมีปูนพร้อมโบกด้วยไม่ต้องห่วงกูลามาแล้วไม่ต้องห่วงว่ามีอะไรเข้าสิงกูบอกเลยของจริงไอ้น้องนี่เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะให้ดู เดี๋ยวแกะให้ดูอ๋อนี่ ยังไม่ทันจะเคี้ยวแค่จังหวะแกะนี่แกะใบนี่ก็ดีดแล้ว <laughs> ไอ้เธอนี่นี่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่ไง ยังไม่ทันจะแดกอมบากเข้าสิงไอ้สัส ของจริงนี่ของจริงไอ้น้อง เดี๋ยวพี่จะมาเคี้ยวให้ดูสาธิตการเคี้ยวรับรองว่าน้องจะเสียวยันแปดโมง <laughs> สุดยอดสุดยอด ไงทาไปก่อนนี่ละเลงปูนละเลงปูนนี่พร้อมใบพลูแล้วต้องมีหมากอ่านี่คือลูกหมากนี่หน้าตาลูกหมากนี่ นี่เขาเรียกลูกหมากอ่าไงต้องเด็ดก้านออกนะ นี่ต้องเด็ดก้านออกด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวไอ เดี๋ยวไอทั้งวันน่ะไม่ทันจะทำอะไรเลยไอแล้วไม่ทันจะดีดเลยไม่ทันจะยันเลยไอกึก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  ไม่ทันจะเคี้ยวก็ดีดแล้วนี่เป็นไงปึ๊บปึ๊บฟานมาอ๋อ จังหวะมวนก็รู้ดีดระดับไหน ของเจ๊งนี่ อื้อหืออื้อหือ ดีดเว้ย มันดีดอะไรขนาดนี้ อืม บ้า โอ้ เด็ดเว้ย เฮ้ย งาหลอนตกใจตกใจอะดิดีดอะดิหลอนหรือเปล่าอย่ารั่วอย่ารั่วเดี๋ยวมั่วเดี๋ยวกูตบนี่ ดูด้วย ข้าวยำไก่แซ่บนี่เขาบอกอร่อย แต่อยากรู้ว่าอร่อยระดับไหนวะมันจะอร่อยยังไงวะแค่ห้าสิบบาท ลองกินดูดิ เห็นแม่งคนกินกันเยอะ หรือมันจะอร่อยจริง ลองชิมดูลองชิม เอ้ย เอ้ย เอ้ยคอคอเอ้ยเอ้ยเอ้ยกะกะ ของดีมันเคี้ยวไม่ลงว่ะของดีมันติดที่คอ ดีดเว้ย มันดีจริง อืม อืมลองให้ลองอืมอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอืม
ของได้เบา
อืม <laughs> อ่ะไม่กูจะรั่ว เฮ้ย เสียงเสียงอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยข้าวยำไก่แซ่บเอากูหลอนเลยสัน นึกว่าจ่ามาดูเฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆเลยเนี่ย ของมันดีจริงๆเนี่ยเอาซะกูดีดเลยข้าวยำไก่แซ่บเนี่ยอือ อือ อือ โอ้ <laughs> แม่ค้าใส่เหี้ยนะไว้กูแดกวะเนี่ย โอ้ยอร่อยจริงๆเว้ย มันดีด มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่นิ่งมันพร้อมจะวิ่งตลอด <laughs> แม่งเอาซะกูรั่วเลยแดกทีนี่กูไปไม่เป็นเลยเนี่ยมึงไม่รู้จะไปทางไหนเลยเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ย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  <coughs> สำหรับวิกเหี้ย ไปแล้วดีดเว้ย